คุณค่ะนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่เจเจเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะกล้วยสิบถุงนะคะกราบขอบคุณนะคะ คุณแม่จ๋าเดี๋ยวแม่ควานจะจัดป้อนให้นะคะ
เขาไม่มี
ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ
เป็นไปไม่ได้
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะทำบุญกับน้องช้างมาเท่าไหร่ก็ขอให้ย้อนคืนกลับคุณแม่ร้อยเท่าพันเท่านะคะกราบขอบพระคุณค่ะนะคะ
การแยกมา ฉันเป็นคนไม่ได้ หรือว่าจะแอบไม่ แม่น้ำขาวคุณบ้าไปแล้ว ประชาชนตก
เดี๋ยวแม่ควานจะจัดป้อนให้ละนะคะนี่ขอบคุณช่องบัญชัยด้วยนะคะ
ฉันเป็นคนไม่ได้มากกว่าคุณคุณ
ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ
ไม่เคยเห็นคนที่สูงขนาดนี้มาก่อนเลย
ด้วยสวยๆเลยนะคะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว
เขาถามความ
วันดีสุพรรษามามามาเร็ว
วิธีการ
มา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 
เรื่องต่าง
ด้วยสวยๆนะคะ เราล้างแล้วนะคะติดสูงโอ้ โหโอ้โห
เขาไม่มี
ขอบคุณคุณแม่ก่อนเลย
เป็นไปไม่ได้
เอ้
การยากไร้และจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ประเภทนี้
ยนะไม่ทันนะคะ
เรื่องนี้แบบ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นภาพเป็น
โอ้ย จับเลยเดี๋ยว
ให้เธอ เกิดอะไรขึ้นเนื่องจาก
ใจเย็นใจเย็น
ความสีที่ฉันเคยได้ยิน
อ่ะ
แค่แป๊บเดียวป้าของ
ขอบคุณคุณแม่หรือยังลูกดูดูท่ากินนะคะ
ก็
คุณแม่
เธอจากไปแล้ว
<laughs> กินให้หมดก่อนกลืนก่อนลูกกลืนก่อน
เอ๊ะ ฉันขอแนะนำให้คุณออกไปฟัง
กลืนก่อนกลืนก่อน
ภาพลวงหลอกก่อนให้เธอ
เหลือเยอะวันนี้มีเยอะวันนี้มีเยอะคุณแม่เจเจมาเมตตาช่วยสิบถุงเลยนะคะ
ฉันยอมรับว่าเป็นภาพ แต่ไม่
นี่นะคะ ดูท่าท่ายืนกินของสุพรรษานะคะคุณแม่
ไม่เหมือนกัน เมื่อเธอคุณแล้วแต่เป็นสิ่งเป็นไป
<laughs> กลัวพี่วันดีแย่งหมดนะคะ
ถ้าไม่สามารถจะ พยายามจะทำคุณ
เหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะลูก
และผมไม่สามารถถ้าไม่สามารถติดตามได้
เหลือเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆกินเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋าคุณพ่อคุณแม่ใจดีนะคะ แม่เจเจนะคะ
เป็นครั้งแรก
ให้กล้วยสิบถุงเลยนะคะ
ที่ทำให้ทำเป็นไปไม่ได้
อ่ากินเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋า
มาเรียนไม่ทำไม แล้วฉันจะบอกคุณ สิ่งที่เรียกว่าเดอะ
กล้วยสิบถุงนะคะ
ไม่
ล้างแล้วนะคะ ให้ควานเอาออกจากถุงแล้วก็ล้าง
เขา
อุ้ยกินเร็วมากเลยพี่วันดี กินเร็วมากเลยนะคะขอบคุณคุณแม่ก่อนจุ๊บจุ๊บโอ้ยอย่างเคี้ยวอ่ะเอามือน้อยๆมือน้อยๆยังไม่อิ่มนะคะ ใส่อีกนะคะ คุณแม่จ๋ากล้วยสวยมากเลยนะคะ โอ้ดูนะ
แม่น้ำขาวที่จะตก
โอ้โหดูคนนี้
เกิดอะไรขึ้น
ปีนขึ้นมาเลยนะคะกลัวไม่ทัน
ตอนนี้รู้สึกความตื่น ความตื่น
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอืม
ความตื่น
อ่ะ ให้กินไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋า
คุณทำอะไรมา
นาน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 ไปแย่งจากปากพี่แล้ว
นี่จะตัวกับ ไม่ต้องถามไม่มีมังกรที่ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับ
กล้วยสวยมากเลยนะคะ
คำแนะนำเขาจะคุยกับเราไหม พูดคุยเกี่ยวกับปัญหาใดๆฉันไม่สามารถคุยกับเรา
อู้อู้ไม่ทันแล้ว
เพื่อให้เธอฟังเข้าใจแล้ว
ค่อยๆกินค่อยๆ
และ
ค่อยแกกินสุพรรษาค่อยๆกิน
ความสงสัยเกี่ยวกับ
ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
ขอโทษครับ
อันนี้มีเยอะนะคะ
คุณต้องการให้ภรรยาผมดูแลที่เขาข้างนอก แม่น้ำขาว
โอ
คุณทำบ้า
้
คุณควรจะพูดกับและคุณคุณมาดี
หวีใหญ่มากเลยนะคะ
ก่อนฉันจะปล่อยเขาไป ฉันไม่ต้องการหน้า คือเป็นคนที่ใส่ก็ได้ ฉันก็ให้ดีอะไรที่ใส่ประโยชน์กันแน่จ้ะข้าถูกเจ้าให้ที่ใส่ ตอนนี้ข้าเป็นทางการให้เจ้าพูดเขาเป็นทายาทโดยตรงของตระกูลเจ้าในภาคเหนืออย่าที่อยาก สองน้องหนึ่งทางที่ทำให้เป็นทางหรือไม่มีแรง เจ้าคือ เป็นชายที่สองคนหนึ่ง
เอาวันดีอิ่มหรือยัง เดี๋ยวจะให้น้องกินเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋า คน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะพี่วันดี นี่ค่ะ หรือยัง
เจมเลยเลย
ค่ะนะคะเดี๋ยวจะให้น้องกินเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ คุณแม่เจเจนะคะที่เอ็นดูเมตตากล้วยสิบถุงนะคะ ขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ ขอบพระคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ